ลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้รับทรัพย์ได้เงินเยอะสุดในปีนี้ สื่อสารเจรจาออนไลน์ปากพารวย การงานก้าวหน้ามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วครับ ประจำเดือนสิงหาคมครับ มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับ อาจารย์จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ฟังกันให้ครบ จะได้ไปวางแผนอย่างดีนะครับ จะได้ทำก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาติดตรงไหนบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ แล้วก็มีเลขนำโชคด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยเรามีดาวเกตนะครับกุมลัคนาทั้งเดือนเลยนะครับ แปลว่าเป็นเดือนที่จะมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลางสังหรณ์แม่นเซ้นแรง คิดอะไรก็มักจะออกตรงนั้นเลย เป็นแบบนั้นเลยนะครับ เชื่อในเซนส์ เชื่อในความรู้สึกตัวเองได้เลย ยิ่งถ้าได้ทำบุญ เสริมดวง ไปมู ไหว้พระเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งเจริญเป็นมหามงคลยิ่งนักเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ และที่โดดเด่นสุดๆ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือการเงินครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ โอ้โห เรียกได้ว่ามีทั้งดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคารนะครับ ไปโคจรอยู่กระจุกอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ต้องได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะดาวพุธครับ ที่จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ และอยู่ในเดือนสิงหาเนี่ยทั้งเดือนเลย และยังครองตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค เนี่ยแสดงว่ามีเกณฑ์ได้อะไรเบิ้ลๆแล้ว เพราะในเรือนการเงินมีดาวได้สองตำแหน่งนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้สองตัว หรือหยิบจับอะไรมันมาได้สองทาง มีรายได้หลายทางเกิดขึ้นนะ และที่สำคัญ ดาวพุธเราก็ไม่ได้อยู่ดวงเดียว อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ พุธกับศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำ เห็นมันก็เสริมในเรื่องการเงินเข้าไปอีกนะ แล้วก็ดาวอังคารก็ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาถึงจะย้าย ก็แสดงว่าช่วงนี้ที่ฟังอยู่นะครับ ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาเนี่ย งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยครับ เห็นไหม โอ้โห แล้วยิ่งวันที่ สิบแปด สิงหาไปแล้วอีกครับ ดาวอาทิตย์ นี่อังคารไปนะ อาทิตย์มา อาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงิน โอ้โห เกษตรแปลว่ามั่นคง แปลว่าเป็นของเรา แปลว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถ ไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญ โอ้โห เห็นไหมครับ โดดเด่นอย่างมากเลยดาวศุกร์ก็มาจากเรือนพันธุพันธุกระดุมพระก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินได้ทองจากบ้านรถที่ดินเลขบ้านเลขรถออกโอ้โหมันได้ทุกทางเลยนะและยิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมไปแล้วอีกดาวศุกร์พักองศาถอยหลังกลับไปเป็นราชาโชคทับชาวกรกฎอันนี้ก็ดีสิครับพักองศาแบบนี้พักไปเลยนะครับพักแบบเข้าทางเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองแต่มีสิ่งหนึ่งที่เห็นและเป็นเคล็ดเกร็ดเสริมนะครับอยากจะให้ก็คือว่า พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำ และเราชาวกรกฎก็เป็นแม่ธาตุน้ำเห็นไหมแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับน้ำน้ำเนี่ยจะส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้เงินได้ทอง เช่นคุยกับลูกค้าไปคุยริมน้ำใกล้ๆน้ำนะครับจะเสี่ยงโชคก็ซื้อใกล้ๆบ่อน้ำมีสระน้ำมีอะไรเกี่ยวกับน้ำหรือเราไปไหนมาไหนก็พกน้ำติดตัวไปด้วย เฮ้อดีทั้งสุขภาพดีทั้งเสริมดวงในเรื่องการเงินโอ้โหเพราะฉะนั้นบอกเลยเงินทองไหลมาเทมาได้จากงานได้จากตัวเราได้จากความรู้ความสามารถเจรจาติดต่อสื่อสารได้จากเพื่อนเดินทางได้จากบ้านรถที่ดินโอ้โหเนี่ยเยอะแยะไปหมดผมได้บอกไงว่ารวยสุดในปีนี้ก็ดาวกระจุกอยู่ในเรือนการเงินเยอะสุดแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะไม่มีดาวกระจุกย้ายแล้วยิ่งดาวการเงินดาวอาทิตย์กลางเดือนหน้ากลางเดือนกันยายนก็จะย้ายออกเห็นไหมก็จะเบาลงเพราะฉะนั้น รู้ไปเลยนะครับว่าชาวกรกฎเมื่อมาฟังเนี่ยให้รีบลงมือทำจะประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวถ้าวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมเห็นไหมครับ ดาวพุธพักองศาในเรือนการเงินมันก็จะได้ยากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบทำก่อนที่ดาวจะพักเราจะรวยกว่าคนอื่นนี่แหละครับข้อดีมันฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะนั้นรีบลุยเลยนะเจรจาติดต่อ entertain ดูแลอารมณ์ดีโอ้โหมีเงินขยันอีกดาวอังคารนำหน้าอะไรว่าต้องขยันต้องสู้แข่งขันประมูลอะไรชนะเอาเลยไปนะจัดตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยโชคลาภเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยสังเกตนะครับพักองศาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนั่นหมายความว่าตามเลขเก่าๆเลยนี่ขนาดยังไม่พักนะครับสามสิบยังออกซ้ำเลยครับที่อาจารย์ดูมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบมีเกณฑ์ออกอีกก็ได้นะหรือเลขเดิมๆตัวเดิมๆหรือเฉพาะเลขหกก็ได้อะก็จะมาอะไรแบบนี้นะครับเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกอีกเพราะดาวโชคลาภไปสัมพันธ์กับดาวบ้านดาวรถนะ และดาวโชคลาภตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนการเงินคิดดูสิครับ ก็จะมีมุมถูกแล้วเสี่ยงโชคก็ซื้อที่ใกล้น้ำอีกเห็นไหมก็จะเป็นการดีและดาวพุธก็เป็นราชาโชคก็ซื้อกับผู้ชายผู้ชายมีมุมที่จะให้โชคให้ลาภให้เราประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้แต่อย่าลืมนะว่าดาวพักองศาดาว การโชคลาภไปเล็งกับดาวเสาร์ครับ ต้องกลับด้วยนะ หก สี่ สี่ หก สี่ เก้า เก้า สี่อะไรอย่างเงี้ยหกกระดกเป็นเก้าเนี่ยเนี่ยให้ไว้เป็นแนวทางหรือบางทีเราก็ได้โชคลาภจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงก็ดาวเกตทับลักษณ์เห็นไหมอันนี้ได้หมด นะครับแล้วก็ดาวโชคลาภ พักองศาทับตัวเราหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาไปแล้วแสดงว่างวดปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยามีเกณฑ์ต้องเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับคือช่วงนี้เป็นเลขบ้านเลขรถก่อนได้แต่ถ้าหลังยี่สิบเจ็ดสิงหาไปแล้วเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบออกอีกอะไรแบบเนี้ยนะหรือไปมูมาเนี่ยจะยิ่งได้เพราะว่าดาวศุกร์ดาวโชคลาภอยู่ร่วมกับดาวเกตไงแปลว่า เทพเทวาพารวยไงนะเราก็ต้องทำไงครับเช่น จุดธูปไปไหว้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะท่านปู่พญานาคพระพิฆเนศอะไรแบบนี้โดดเด่นมากนะครับอ่าโหเพราะนั้นโชคลาภก็ยังมีเข้ามาอยู่นะชาวกรกฎก็รีบคว้าโอกาสทองแบบนี้เลยนะครับแต่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับตรงนี้ ส่วนการงานครับการงานเนี่ยคือดาวอังคารดาวอังคารก็ไปลอยในเรือนการเงินนะครับตั้งแต่ช่วงเวลานี้นะครับถึงสิบแปดสิงหาก็แปลว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยรีบขยันรีบลุยรีบสู้เลยนะครับแต่ดาวอังคารเป็นดาวที่ต้องขยันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขยันถึงจะได้มานะครับแล้วต่อเนื่องกันครับหลังวันที่สิบแปดสิงหาไปแล้วครับยาวไปถึงเดือนกันยาเนี่ยได้ตำแหน่งครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงเห็นไหมมีเกณฑ์บู๊มีเกณฑ์สู้มีเกณฑ์ลุยมีเกณฑ์ต้องเดินทางเจรจาติดต่อพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นนะและเป็นใหญ่ก็แปลว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าไงโอ้โหเพราะนั้นอยู่ในมุมที่ดีและดาวพฤหัสก็ยังไปลอยในเรือนการเงินกว่าจะพักองศาก็สิ้นเดือน สิ้นเดือนสิงหาที่ยี่สิบเก้าโอ้โหบอกเลยครับเป็นจังหวะที่ดีมากเพราะนั้นเรา ให้ขยันทำงานตั้งใจทำงานได้เลยนะครับงานจะมีมาเยอะ เหนื่อยขึ้น ต้องสู้ทำไปเลยนะครับแข่งขันประมูลพบชัยชนะ ตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับหรือใครที่ มีเจ้าของกิจการอยากจะเปิดตัวอยากจะ ขายของอะไรเพิ่มเติมโอ้โหกระจุกอยู่ในเรือนการเงินเยอะแยะรีบเลยครับรีบเปิดตัวรีบขายของครับจะประสบความสำเร็จจะยิ่งใหญ่มากนะครับคนทำงานประจำก็แน่นอนครับก็มีงานมาให้ทำมากขึ้นนะแต่ก็มีเมนจะประสบความสุขความสำเร็จครับ ต่อไปเรื่องครอบครัวอ่าเรื่องนี้นะก็ดูดีแหละเพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุนะครับ อยู่ในช่วงที่เรียกว่าลอยในเรือนการเงิน แต่พักองศาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปแล้วหมายความว่าระวังครับคนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อ่าล้มหมอนนอนเสื่อโรคเก่ากำเริบแต่ก็นิดๆหน่อยๆครับไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะมีดาวพุธคู่มิตรมาช่วยแล้วก็ให้เขาดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ ถ้าเป็นเลขบ้านเลขรถหรือรถที่เราขับอ่ะก็ระวังหน่อยจะจะต้องซ่อมจะอะไรแบบเนี้ยนะครับไม่ได้เสียหายนะเพราะไปลอยในเรือนการเงินนี่ไม่ต้องกังวลมากมายนะครับตรงนี้ถึงแม้จะเล็งกับดาวเสาร์ก็เถอะแต่เราก็มีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารเห็นไหมเป็นคู่มิตรเยอะแยะไปหมดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้ผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเรื่องความรัก ความรักคือดาวเสาร์ เสาร์พักองศานี่นะครับ พักแปลว่าอะไรคนรักมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย คนรัก มีซุ่มซ่ามแบบนี้ต้องดูแลนะครับไปไหนที่เราอาจจะต้องดูแลเขาหน่อยนะเพราะเขายังอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็พักองศาแล้วเขาก็ไปเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมก็จะเหน็ดเหนื่อยหรือใครที่ยังโสดอยู่โสดต่อไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอ่าให้ค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะครับคนมีคู่ก็ดูแลกันและกันไปนะครับ เนาะแต่ก็ต้องบอกข่าวดีแหละว่าหลังยี่สิบสามกรกฎาคมหรือเข้าเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ย จะเบาบางลงหรือเฉพาะวันที่สิบแปดสิงหาไปแล้วนะโฟกัสไปที่วันที่เลยนะสิบแปดสิงหาเนี่ยดาวอังคารครับย้ายออกไม่ไปเล็งกับดาวเสาร์แล้วดาวแฟนเรานั่นหมายความว่า คู่ศัตรูย้ายออกจากดาวแฟนเราแปลว่าอาจจะหายป่วยหายเจ็บดีขึ้น ปลอดโปร่งโล่งใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าให้รู้ไว้เลย และสุดท้ายเรื่องลูกและบริวารครับก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ย นะครับไปอยู่ในมุมที่เรียกว่าในเรือนการเงินก็แปลว่าเป็นจังหวะที่ต้องให้ ลูกน้องเนี่ย กระจายงานให้เขาทำเต็มที่ได้เลยครับจะได้เงินได้ทองถึงแม้ว่าจะฝ่าฟันบ้างมีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายเราได้เงินครับนะคอยช่วยเหลือ support กันไปแล้วก็หลังที่สิบแปดสิงหาไปแล้วลูกน้อง ต้องให้เขาเดินทางเยอะๆนะอย่าให้เขาอยู่ติดที่เพราะดาวปุตตะไปอยู่ในเรือนสหัชชะเราต้องเดินทางแต่ไปอยู่บ้านดาวพุธต้องมีเกณฑ์จะทะเลาะงองแงงกันก่อนแต่ดาวพุธเราดันได้ตำแหน่งที่ดีไงมหาจักรและราชาโชคก็แปลว่า เคลียร์กันทะเลาะกันบ้างปรับความเข้าใจกันบ้างแล้วก็นำมาซึ่งเม็ดเงินประสบความสำเร็จส่วนเรื่องลูกอ่าก็หมายความว่าลูกจะเอาเงินมาให้เรานะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนแต่หลังสิบแปดสิงหาไปแล้วก็ระวังทะเลาะกับลูกต้องพูดจากันดีๆก็ยังหาเงินหาทองได้อีกเห็นไหมก็ยังโดดเด่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายครับฝากเลขมงคลไว้สี่เจ็ดสองหกห้าครับขอให้ชาวกรกฎร่ำรวยนะครับในเดือนสิงหาแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าที่ทายเนี่ยทำความเข้าใจกันนะเป็นภาพรวมดาวจรไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับ นะแล้วจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดของเราเองและก็วันที่เกิดของคุณเองนะครับ แล้วส่วนท่านใดที่สนใจดูดวงแบบเจาะลึกนะครับถึงพื้นดวงแบบละเอียดและแม่นยำพร้อมวางแผนชีวิตสู่ความสำเร็จบอกทางแก้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับ add ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับที่ลูกศรชี้นะครับ at sign เกตเทวาหกห้าครับและทำตามที่ไลน์บอกและประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ ส่วนใครอยากฟังต่อให้จบยินดีครับอาจารย์ก็จะบอกว่าที่ดูลึกๆดูละเอียดเนี่ยดูเราได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเราก็ควรจะมีก็เป็นภาพรูปดวงเราเองไงมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรไปฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว
บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้